พระดีที่ควรกราบไหว้รูปหนึ่งในเวลานี้คือ หลวงปู่เหลือง ฉันทาคโม หรือพระราชปัญญาวิสารัตน์ เจ้าวาดวัดกระดึงทอง ตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ สายธรรมยุทธ์ ประวัติย่อหลวงปู่เหลือง ฉันทาคโม ท่านเป็นศิษย์อาวุโสรูปหนึ่งของหลวงปู่ดุลอตุโร วัดบุรพาราม จังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่ฟั่นอาจารโร วัดถ้ำขาม จังหวัดสกลนคร และพระอริยเวที และหลวงปู่เขียนทิตาสีโล วัดกรังสีปาลิวัน จังหวัดกาฬสินธุ์ หลวงปู่เหลืองมีนามเดิมว่าเหลืองทรงแก้ว ท่านเกิดในยามใกล้รุ่งของวันอังคารที่หนึ่งพฤษภาคม ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ที่บ้านนาตรัง หมู่ที่สอง จังหวัดสุรินทร์ ท่านเป็นบุตรคนที่หก ในครอบครัวของนายเที่ยงทรงแก้ว และนางเบียนทรงเชิด หลังเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ขณะอายุได้สิบห้าปี แล้วออกจาริกเดินตามหลังพระพี่ชาย ตอนอายุสิบหกปี หลังจากนั้นชีวิตของหลวงปู่เหลืองก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เด็กชายเหลืองออกจากบ้านเดินตามพระครูสมุฉัตร ธรรมปาโล และพระอาจารย์สมุเสศ ญาณวุฒโธ สองภิกษุศิษย์หลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโม ผู้ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นมือขวา ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก จากสุรินทร์ไปถึงนครราชสีมา ไปฉะเชิงเทรา ชลบุรีและจันทบุรี ถึงระยอง โดยอายุเพียงเท่านั้น แต่ท่านมีบุญได้พบครูบาอาจารย์แล้วหลายรูป อาทิหลวงปู่ดุลอตุโร พระผู้สรุปอริยสัจสี่ จากการปฏิบัติไว้ชนิด คนสามัญ ขนานนามท่านว่า เจ้าแห่งจิต ท่านพ่อลีธรรมทโรแห่งวัดป่าคลองกุ้ง รวมทั้งได้มอบกายถวายใจเป็นศิษย์หลวงปู่ฟั่นอาจารโรด้วย ท่านได้เล่าถึงวันคืนในอดีตครั้งไปกราบท่านพ่อลี ที่วัดป่าคลองกุ้งว่า ตอนนั้นวัดป่าคลองกุ้งยังเป็นป่าอยู่ ต้นไม้ใหญ่ๆมีศาลทำบุญไม้หนึ่งหลัง และกุฏิกรรมฐานเล็กๆ ตั้งอยู่ตามโคลนต้นไม้เงียบสงัด พระฉันแล้วก็เข้ากรรมฐานหมดไป ไม่เพ่นพ่านรุ่งเรืองเหมือนสมัยนี้ ไปพักอยู่กับท่านหนึ่งเดือน บอกกับท่านว่าจะขอธุดงค์ต่อไปทางบ่อไผ่ลิน เข้าสู่แดนเขมร ท่านพ่อหลีก็ห้ามไว้ ตอนนั้นปลายสงครามโลก เหตุการณ์ยังไม่ปกติ เกรงจะเป็นอันตราย แต่พระอาจารย์ฉัตรพี่ชายก็จะขอไปให้ได้ ก็ต้องยอมผ่อนผันให้ไป ท่านพ่อลีเมตตาอาตมามากเพราะยังเป็นเด็ก กลัวจะลำบากท่านเลยบอกว่าจะให้คาถากันตัว สั่งให้ท่องไว้ตลอดเวลา ไม่ต้องกลัวเสียงช้างอะไรทั้งสิ้น คาถาของท่านยังจำได้แม่นจนถึงบัดนี้ว่า นะบัง โมบัง โทบังหน้า ธัมโมบังหลัง สภาพบ้านเมืองในเวลานั้น ช่างต่างจากเวลานี้นัก ท่านใช้เวลาเดินสามคืน บุกป่าฝ่าดงจากจันทบุรี ถึงทะลุถึงบ่อไพริน ตามรายทางนั้น เห็นพลอยเกินกาด แต่ไม่ได้เก็บ เพราะอาจารย์ฉัตรท่านว่าเรามาธุดงค์แสวงบุญ ไม่ได้มาหาเพชรพลอย การธุดงค์จบลงด้วยการย้อนกลับมาที่วัดป่าสัทธารวม จังหวัดนครราชสีมา ณ พ.ศ. นั้นหลวงปู่ฟั่นอาจารโร กำลังเป็นสดุมหลักในการบุกเบิกขยายวงพระกรรมฐาน โดยใช้จังหวัดนครราชสีมาเป็นฐาน โดยท่านเองรับเป็นเจ้าวาดวัดแห่งนี้อยู่ถึง สิบสอง ปี ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ช่วงเวลานั้น วัดป่าสัทธารวมจึงเป็นป่าช้าเก่า เป็นศูนย์รวมของพระกรรมฐานจำนวนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพระมหาปิ่นปัญญาพโล หลวงปู่เทศเทศกรังสี หลวงปู่ภูมิทีตะธรรมโม หลวงปู่หลุยจันทสาโร หลวงปู่กงมาเจรปุญโญเป็นต้น หลวงปู่เหลืองเข้าไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ฟั่น ขณะ สิบเจ็ด ปี หรือราวช่วงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด โดยบรรพชาเป็นสัมมเนร ที่วัดสุทธจินดา จังหวัดนครราชสีมา โดยมีพระโพธิวงศาจารย์ หรือหลวงพ่อสังทอง นาคาวโร หรือเจ้าคุณโพเป็นพระอุปชา ลุถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ มีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ หลวงพ่อพิมพ์ธรรมทโร เป็นพระอุปชา ณ วัดป่าสัทธารวมนั่นเอง โดยประวัติย่อหลวงปู่เหลือง ฉบับเดือนธันวาคม ระหว่างอยู่กับหลวงปู่ฟั่นนั้น หลวงปู่ฟั่นสอนอย่างไรบ้าง หลวงปู่เหลืองตอบทีเดียวเป็นความสี่ประโยค แต่ครอบคลุมพระไตรปิฎกหมด เก้าสิบ เล่ม ความนั้นมีความใจว่า ท่านสอนง่ายๆว่าประสูติหมายถึงลมเข้า พระวินัยหมายถึงลมออก ปรมัตถ์หมายถึงผู้รู้ลมเข้าลมออก เป็นอันจบพระไตรปิฎก นอกนั้นเป็นแต่กิ่งก้าน การได้อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ณ พ.ศ.นั้น เป็นโอกาสอันดีที่ทำให้ได้พบและศึกษากับพ่อแม่ครูอาจารย์จำนวนมาก ซึ่งท่านเหล่านั้นกระจายกันอยู่หลายแห่ง อาทิวัดป่าสารวัน วัดสุทธจินดา วัดสว่างอารมณ์เป็นต้น แต่รูปที่อัธยาศัยต้องกันมากที่สุดและมีผลต่อชีวิตของท่าน ในการข้างหน้าคือ พระอริยเวที และหลวงพ่อเขียนทิตาสีโล เวลานั้น พระอริยเวที รับภาระการบริหารคณะสงฆ์ เป็นเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาฝ่ายธรรมยุต ท่านทุ่มเท ทั้งกำลังกายกำลังสติปัญญา จนทำให้การของคณะสงฆ์เป็นปึกแผ่น แต่ยศถาบรรดาศักดิ์ใดๆ ก็เหนี่ยวรั้งท่านให้ห่างหายจากการปฏิบัติได้ไม่ กลับเตือนตนอยู่ตลอดเวลาว่า การคลุกคลีกับหมู่คณะมากเกินไป ทำให้เป็นผู้ประมาท เพราะตระหนักเช่นนั้นจึงมักจะปลีกตัวออกวิเวก เป็นครั้งคราวอยู่เสมอ ก่อนจะตัดสินใจ ทิ้งพัดยศออกปฏิบัติอย่างเดียวในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นั้น ครั้งหนึ่งท่านชวนหลวงปู่เหลือง ซึ่งยังเป็นพระหนุ่มอยู่ในขณะนั้น ออกไปปฏิบัติอยู่ในป่าที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของท่าน ท่านทั้งสองอยู่ด้วยกันสองคนหนึ่งพรรษา จากนั้นพระอริยเวที ก็ต้องกลับมารับภาระทางการคณะสงฆ์ต่อ ขณะที่หลวงปู่เหลืองได้พำนักและภาวนาอยู่ในสำนักสงฆ์กลางป่า จังหวัดกาฬสินธุ์ ต่อเนื่องไปอีกถึงเจ็ดปี ต่อมาป่าแห่งนั้น ได้รับการพัฒนา กลายเป็นวัดป่ากรังสีปาลิวัน ซึ่งเป็นถิ่นพำนักของพระอริยจนท่านละสังขาร ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตลอดเวลาที่อยู่ที่นั้น พระอริยเวทีก็จะแวะเวียนมาภาวนาอยู่ ณ สำนักสงฆ์แห่งนั้น และช่วยพัฒนาความเป็นอยู่ให้ชาวบ้านได้อาศัยแหล่งน้ำมาตลอด โดยมีหลวงปู่เหลืองเป็นผู้ช่วย แม้แต่เมื่อตัดสินใจออกจาริกอีกครั้ง หลังอยู่ที่นั่นมาแล้วเจ็ดปี ก็เป็นการออกจาริก โดยมีพระอริยเวทีเป็นผู้นำ ท่านทั้งสองจาริกในถิ่นต่างๆที่มีประสบการณ์ ในการภาวนาอันพิสดารหลายอย่างด้วยกัน โดยเฉพาะที่ถ้ำขันตี ซึ่งอยู่ในเทือกเขาภูพาน ท่านว่าการภาวนาณสถานที่แห่งนั้นทำให้มีความก้าวหน้าอย่างมาก ขณะเดียวกัน ท่านทั้งสองก็ผ่านเป็นผ่านตายมาพร้อมกันด้วย กล่าวคือ พระอริยเวทีเป็นไข้ป่าเกือบจะเสียชีวิต ก็ได้หลวงปู่เหลืองดูแล พอหลวงปู่เหลืองเองล้มเจ็บเพราะไข้ป่า ก็ได้เจ้าคุณอาจารย์เป็นคนรักษา ท่านกล่าวถึงความทุกข์ยากในเวลานั้นว่า แต่ก่อนที่อาตมาจะเป็นไข้ ท่านเจ้าคุณเป็นมาก่อน เมื่อสองอาทิตย์ก่อนเรียกว่าเป็นมากทีเดียวจนเพ้อ ยาก็ไม่มีรักษา ท่านมีสติสั่งว่า ถ้าท่านตายก็ให้เผาที่นี่ แล้วกวาดขี้เถ้าทิ้งลงเขาไป อย่าเอาเพราะไม่ใช่ตัวตนอะไรของเรา อีกอย่างหนึ่งแม้ท่านจะลาออกจากตำแหน่งแล้ว แต่พัดยศอยู่ที่กุฏิยังไม่ได้คงคืน ขอให้จัดการเอาไปคืนด้วย ซึ่งทำให้ประทับใจในตัวท่านมาก ท่านไม่เคยแสดงความพรั่นพรึงต่อการมรณะเลย เพราะรู้อยู่แล้วว่ามันต้องตาย ถึงตาอาตมาบ้าง ท่านเจ้าพระคุณก็ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี เราฝากผีฝากไข้กันมาอย่างนี้ เพราะการฝากผีฝากไข้ผ่านเป็นผ่านตายร่วมกันมา จึงไม่แปลกที่ต่อมา เมื่อพระอริยเวทีอาพาธ เนื่องจากเส้นเลือดฝอยในสมองแตก ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทำให้อวัยวะเบื้องขวาเป็นอัมพาต ใครนิมนต์ไปปฏิบัติอุปถากที่ไหน ท่านก็ไม่ไป แต่เมื่อหลวงปู่เหลืองนิมนต์ท่านรับ ทุกวันนี้หลวงปู่เหลือง รับภาระการบริหารคณะสงฆ์ เป็นเจ้าเข้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ ภาระนี้เกิดมาต่อเนื่อง ตั้งแต่กึ่งศตวรรษก่อนโน้น เพราะปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นพระครูสมุฐานานุกรมของท่านเจ้าคุณอริยเวที พร้อมกับเจ้าวาดวัดกรังสีปาริวัน หลวงปู่เหลืองกล่าวว่า พระพุทธองค์ไม่ได้สอนให้เชื่อพระองค์เพียงอย่างเดียว หากแต่ให้ชื่อว่า จิตคือพุทธะ ถ้าเราดำเนินตามที่พระองค์ยังสอน จิตของเราก็จะเป็นพุทธะอย่างพระพุทธองค์ได้ ถ้าจะให้ถึงซึ่งพุทธะก็เหมือนกับเอาแก่ของต้นไม้ใหญ่ ถ้าจะเอาแก่นต้องใช้ขวานถากเปลือก ถากกระพี้ออก จิตของเรานั้นเป็นพุทธะอยู่แล้ว หากแต่เราปล่อยให้กิเลสตัณหา ห่อหุ้มจนจิตไม่ประภัสสร จิตประภัสสรหมายถึงซึ่งเปรียบเสมือนเพชร ลักษณะแวววาวสุกใสอยู่แล้วตามธรรมชาติ แต่ที่มันเศร้าหมองจนเรามองไม่เห็นความประภัสสรของมัน เพราะมีสิ่งอื่นมาห่อหุ้ม ทำให้รัศมีเปล่งออกมาไม่ได้อย่างไฟฉายของเรา พอเราเปิดสวิตช์ขึ้น มันก็สว่างเป็นลำแสงพุ่งออกไป พอปิดสวิตช์มันก็มืด ไม่เห็นดวงไฟ ทั้งที่ความจริง จิตมันประภัสสรอยู่แล้ว แต่คนเราทุกวันนี้ก็เอากิเลสความโกรธความหลง ที่เปรียบเหมือนดินทรายเขม่าไฟต่างๆ ไปห่อหุ้มปิดบังมันเสียเอง มันเลยมืดบอดอยู่อย่างนั้น เราอยากจะเห็นตามพระองค์บ้าง ก็ต้องลงทุนลงแรง เอาสิ่งที่ห่อหุ้มออก แล้วจึงจัดสีให้มันเปล่งแสงประภัสสรขึ้น เอาอะไรมาขัดสีล่ะ ก็เอาสมาธินั่นแหละมาขัดสี สิ่งต่างๆในโลกนี้ มันก็อยู่ที่จิตนี้เอง ความรู้สึกของเราอยู่ที่ไหน จิตใจก็อยู่ที่นั่น หลวงปู่มั่นท่านก็เคยพูดว่า อยู่ที่ใจเจ้าของ โลกนี้ไม่มีใจ ก็ไม่มีความหมาย โลกกับธรรมมันอิงกันอยู่ ก็อยู่อย่างไม่ขัดโลกขัดธรรมเขารูปนาม ถ้าแยกออกก็เป็นอภิธรรมทั้งหมด รูปกับนามเป็นจุดแรกของปัญหาเรื่องราวต่างๆ ที่เราไม่รู้ก็เพราะไม่ได้ค้นคว้ากำหนด ท่านว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นวัฏฏะ หมุนเวียนตั้งแต่จุดเล็กไปถึงจุดใหญ่ เหมือนกับความมืดกับความแจ้ง อยู่ที่เดียวกัน แต่คนละช่วง มันเกิดพร้อมกันไม่ได้ ความจริงรูปนามมันมีอยู่แล้ว แต่ปรงความเชื่อว่า คำสอนต่างๆล้วนมีอยู่แล้ว ถ้าไม่มี ท่านก็ไม่มีอะไรจะพูด เมื่อไม่มีอะไรจะพูด มันก็หยุดเป็นวิมุตติไป ถ้าเอามาพูดถึงมันก็เป็นสมมุติไป ธรรมะจริงๆจะพูดหรือไม่พูด มันก็มีอยู่แล้ว หลวงปู่เหลืองเป็นพระมหาเถระที่ควรแก่การอัญชลี ท่านเจริญรอยตามครูบาอาจารย์ของท่าน คือแน่วแน่กับการปฏิบัติภาวนา ไม่เสื่อมคลาย อยู่อย่างสมถะเรียบง่าย แทบไม่มีใครจำสมณศักดิ์ของท่านได้ เรียกกันแต่ว่า หลวงปู่เหลือง วัดกระดึงทอง